ชีวิตดี เริ่มต้นที่การขยับ แค่ขยับ เท่ากับสุขภาพ Move for Health เนื่องจากปัจจุบัน ประเทศไทยมีกิจกรรมทางกายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยหรือ ที แพค สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล และภาคีเครือข่าย จัดงานแถลงสถานการณ์ สิบสอง ปี การส่งเสริมกิจกรรมทางกายเพื่อวิถีชีวิตสุขภาวะของคนไทย
ครับ สสสนะครับ ก็ทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ในการที่ทำการศึกษาครับเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการออกกำลังกายหรือกิจกรรมทางกายที่เพียงพอนะครับ ก็พบว่ายังมีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างเยอะครับ โดยเฉพาะในเด็กวัยรุ่นและเยาวชนนะครับ ในเด็กเองเนี่ยนะครับ ก็มีกิจกรรมทางกายน้อยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ ในกลุ่มผู้หญิงก็มีกิจกรรมทางกายที่น้อยนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้สูงอายุนะครับ ก็ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการที่จะมียุทธศาสตร์ครับ ในการที่ลงไปในรายละเอียดที่จะทำงานร่วมกับโรงเรียน กลุ่มผู้ปกครอง โรงเรียนในเฉพาะในกลุ่มศูนย์เด็กเล็กนะครับ ในการปลูกจิตใต้สำนึกให้เขาในการที่ให้เขารักในการออกกำลังกายจนสร้างเป็นนิสัยได้เป็นจุดที่สำคัญของสังคมไทยที่ทุกคนทุกฝ่ายจะต้องร่วมขับเคลื่อนครับ
นอกจากนี้ องค์การอนามัยโลกได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าในช่วง สิบ ปีนี้ ถ้าไม่สามารถไปถึงเป้าหมายที่แต่ละประเทศวางไว้ได้ จะมีประชากรโลกอีก ห้าร้อย ล้านคน เป็นผู้ป่วย เอ็น ซี ดี รายใหม่
เราจะต้องดำรงมาตรการช่วยกันกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีกิจกรรมทางกายให้มากขึ้นนะครับเราเราตั้งเป้าไว้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในปี เจ็ดสิบสาม นะฮะตอนนี้สถานการณ์ค่อยๆขยับขึ้นนะในปีปัจจุบันนี้อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสอง ปีที่ผ่านมาถามว่าประเทศไทยเรามีความเปลี่ยนแปลงในกระบวนการทำงานหรือไม่นะมีความเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยนะครับที่หนึ่งก็คือว่างานเรื่องข้อมูลวิชาการเนี่ยเราค่อนข้างพัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมในระดับโลกเลยนะครับสองก็คือตอนนี้เรามีแผนชาตินะครับแผนส่งเสริมกิจกรรมทางกายของประเทศซึ่งอันนี้เราก็คิดภายใต้บริบทของสังคมไทยร่วมกันกับแผนที่ได้รับคำแนะนำมาจากองค์การอนามัยโลกอันที่สามคือเรามีคนทำงานด้านนี้มากขึ้นนะฮะและที่สี่ครับนวัตกรรมต่างๆที่ออกมา
ด้านศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยหรือ ที แพค ทำงานร่วมกับ สสส จัดทำโมเดลต้นแบบต่างๆ ส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียน กลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหลังคลอด
ทาง ที แพค เองจริงเป็นหน่วยงานสนับสนุนทางวิชาการนะครับ ที่ผ่านมาก็จะมีการทำงานกับทางสสส ในการที่จะทำโมเดลต้นแบบต่างๆ ตัวอย่างเช่นในกลุ่มวัยเรียนแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยนะครับ เราก็มีการทำโมเดลที่ชื่อว่าโรงเรียนฉลาดเล่นที่พร้อมสำหรับการไปขยายผลอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่เป็นกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด เราก็มีการริเริ่มเรื่องนี้นะครับ ทางกองกิจกรรมทางกาย
การมีกิจกรรมทางกาย คือการเคลื่อนไหวร่างกายในอิริยาบถต่างๆ ที่ใช้กล้ามเนื้อโครงร่างอันก่อให้เกิดการใช้และเผาผลาญพลังงานของร่างกาย ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเล่นกีฬา การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ ในกิจวัตรประจำวัน การปั่นจักรยาน การเดินขึ้นลงบันได และไม่นั่งทำงานนานๆ ผู้คนสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ และลดความเสี่ยงต่างๆในการเกิดโรคได้ ด้วยการลดพฤติกรรมเนือยนิ่ง และเพิ่มการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอและเหมาะสม
ครับองค์การอนามัยโลกนะครับให้คำแนะนำว่าการออกกำลังกายที่ดีนะครับสัปดาห์หนึ่งควรจะออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาที ซึ่งเราอาจจะแบ่งได้เป็น สามถึงห้า วันนะครับซึ่งก็อาจจะถ้า ห้า วันเนี่ยก็อาจจะสักครึ่งชั่วโมงครับก็จะสามารถได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับแต่ออกกำลังกายมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่การไม่ออกกำลังกายเลยนี่อันตรายแน่นอนนะครับจำเป็นต้องออกกำลังกายในช่วงที่เราชอบช่วงที่เราเหมาะสมช่วงที่เรามีเวลาครับแล้วก็ชวนคนรอบข้างไปออกกำลังกายจะได้สุขภาวะทางจิตใจได้อีกอย่างหนึ่งด้วยครับ
เพื่อเป้าหมายการเพิ่มการมีกิจกรรมทางกายให้เพียงพอ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สสส และภาคีเครือข่ายจึงร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอกับ สาม มาตรการคือ หนึ่ง รณรงค์ส่งเสริมการมีกิจกรรมทางกายอย่างต่อเนื่อง โดยออกแบบมาตรการให้เหมาะสมตามบริบทของชุมชน สอง จัดการสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสถานที่และพื้นที่สาธารณะอย่างปลอดภัย สาม จัดกิจกรรมและบริการด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมและหลากหลาย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างโอกาสในการส่งเสริมกิจกรรมทางกายสำหรับทุกคนอย่างเท่าเทียมและยั่งยืน